เข้าสู่ช่วง D Showcase นะครับวันนี้เรามารีวิวเรื่องของกล้องถ่ายรูปกันอีกแล้วครับปีนี้ถือเป็นปีทองของค่ายกล้องถ่ายรูปค่ายนี้เลยก็ว่าได้เพราะว่าออกผลิตภัณฑ์มามากมายเหลือเกินแต่ว่าทำให้ค่ายคู่แข่งเนี่ยดูเงียบๆไปเลยทีเดียวนะครับผมมีกล้องอีกรุ่นหนึ่งที่จะมาแนะนำแล้วก็มารีวิวไปให้ท่านผู้ชมได้ชมพร้อมๆกันกับผู้ที่ได้สัมผัสมาแล้วส่วนหนึ่งนั่นก็คือคุณกระเป๋านั่นเองสวัสดีครับคุณกระเป๋าครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้คุณกระเป๋ามาพร้อมกับกล้องถ่ายรูปอีกแล้วนะฮะคราวที่แล้วเราก็รีวิวกล้องจากค่ายนี้ไปเหมือนกัน
<chuckles> ใช่ครับ ค่ายนี้เหมือนกัน
นะฮะขยันออกมากเลย <laughs> ตอนนี้เอ๊ะทำไมปีนี้ทำไมอ่ะ Nikon ขยันออกจังเลยอ่ะ
ก็ผมว่ามันด้วยความที่ปีนี้มันเป็นจะพูดว่าเป็นปีทองของ full frame
อ๋อ
คือกล้องที่เป็นเซ็นเซอร์เท่ากับฟิล์ม 35 มิลนะฮะ
ครับ
เป็นปีที่เขาจะจริงๆก็ไม่ใช่ค่ายนี้หรอกหลายค่ายก็พยายามที่จะทำ full frame ราคาที่แบบคนทั่วไปจับต้องได้ออกมา
ครับก็เลยผลิตกล้องประมาณ
ใช่
full frame นี้ออกมากันหมดเลย
ใช่เพียงแต่
นะ
Nikon เขาก็เหมือนถึงเวลาของเขาที่จะปรับเปลี่ยนลายแล้ว
อ๋อ
มันจบ
ครับ
พอดีอะฮะหลายๆอย่างใช่
timing มันได้พอดีกับรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ถึงรุ่นที่จะต้องมีการ
ใช่
up มีการเปลี่ยนขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับใช่มันก็เลยเหมือนค่ายนี้ออกเยอะมากของปีนี้ใช่
ครับ เอาล่ะทีนี้เรามาพูดถึงกล้องที่เราจะมารีวิวกันวันนี้บ้างถือว่าเป็นกล้องเนี่ยในระดับไหนในรุ่นไหนหลายคนคงจะงงเพราะว่ากล้องถ่ายรูปเนี่ยมีหลายระดับมากตั้งแต่กล้องถ่ายเล่นๆ
ครับผม อ่า ใช่ compact
แล้วก็มาระดับ premium compact ก็มี
premium compact มาแล้วก็มา dslr
แล้วก็มา dslr แล้วก็มี
dslr ระดับล่างระดับบน
แล้วมีระดับบน แล้วก็มา full frame ใช่ไหม
ใช่ ก็
full frame ก็มีระดับล่างก่อน
ใช่แล้วก็
ระดับสูง
ระดับกลางระดับบนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหมีหลายระดับตกลงกล้องวันนี้ที่เราจะมารีวิวเนี่ยอยู่ในระดับไหนครับ
อ่ะ แต่ก่อนอื่นให้ดูก่อนละกันให้ดูก่อน
ให้ดูก่อนเปิดเผยเลย
ปุ๊บนี่ตัวนี้แหละครับ
ชื่อกล้อง
Nikon D610
D610
ใช่
เห็นรุ่นรหัสแล้วมันก็จะต่อยอดมาจากรุ่น
D600
D600 D600 นั่นเอง
แต่ต้องบอกว่าตัว D610 เนี่ย
ครับ
มันเหมือนเป็นกล้องออกมาแก้ปัญหาของ
เหรอ
D600 ที่ออกมาปีที่แล้ว
อ๋อ
คือถ้าปกติกล้องพวก full frame เนี่ยฮะราคาระดับอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คือพูดง่ายระดับ 50,000 น่ะ
ก็ 50,000 อัพมาต้องกำเงินไว้ครึ่งแสนน่ะถึงจะมี
ใช่ มันจะไม่ค่อยออกบ่อยฮะ คือนานๆอาจจะ 4-5 ปีออกสักรุ่นหนึ่งคือให้เทคโนโลยีมันสุกงอมจริงๆก่อนแล้วค่อยออก
อ๋อคือตามปกติแล้วมัน 4-5 ปีมันออกทีแล้วมันไม่ได้คือยังไงล่ะมันเปลี่ยนเทคโนโลยีมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามามากค่อยเปลี่ยน
แต่ ใช่ มันต้องเปลี่ยนให้เต็มที่ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนทีเดียวฮะ
แต่เหมือนกับรุ่นนี้เนี่ย
ปีเดียวเอง
D6 D600 ออกมาแค่ปีเดียว
มันอายุสั้นมากฮะแล้วเป็นกล้องที่น่าจะอายุสั้นที่สุดละ
อ๋อ
ออกมาปีเดียวก็ตายเลย
ฮะ
<chuckles> เพราะว่าต้องบอกตรงๆว่าคือมันเป็นกล้อง D600 ที่ Nikon ออกมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีปัญหาเยอะมาก เรื่องตั้งแต่เซ็นเซอร์ที่มันแบบมีฝุ่นมันเข้า
ครับ
ฝุ่นสามารถเข้าเซ็นเซอร์ได้ง่ายมากตัวที่แล้ว เพราะมันอาจจะเป็นเรื่อง
อ๋อ
scene ที่ทำไม่ดี
ครับ
เรื่อง white balance มีปัญหา
ครับ ก็
นั่นแหละ
ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ย
<laughs> ก็
D600 ของ Nikon หลายคนก็บ่นมา
บ่น
จนทำให้ล่าสุดเนี่ยนะฮะ
คือเข้า ใช่
ทนไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ไหว เพราะว่ารุ่นตอนนี้เข้าศูนย์กันทุกคนแหละฮะ <laughs> ออกมา
อ้าวก็เลยอัปเกรดมาเลยทีเนี้ยเป็นการแก้ปัญหาของ
ถูกต้องฮะ
D600
ถูกครับ
ไม่รู้ว่าหมดสิ้นไปหรือยัง
ก็ตอนนี้ก็คงเริ่มหมดแล้วฮะ
คงจะเริ่มหมดแล้ว
<laughs> แต่พอเป็นตัวนี้ตีดู
อ้าวมาดูดีกว่าว่าไอ้รุ่นนี้นะฮะหลังจากที่D600 ออกมาแล้วเนี่ยตัวรุ่นนี้ออกมาแก้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับผม
มันจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ก็คือ D610 จากค่าย
10 ครับ
Nikon นั่นเองก็ถือว่าเป็นกล้อง
ก็
full frame ระดับล่าง
ถูกต้องครับระดับก็ใช่ระดับล่างสุด เพราะว่าเป็นระดับเริ่มต้นเลยของ full frame
เริ่มต้นของ full frame
ใช่ฮะ
ถ้าคนเล่น dslr อยู่นะก็จะมาเป็น full frame เนี่ยก็เริ่มต้นที่รุ่นนี้เลย
ใช่ ถ้าเป็นยุคก่อนเลย สมัยก่อนดังๆก็ D700
ฮะ อ๋อ
นั่นแหละฮะเลข3 หลักก็คือระดับเริ่มต้น
ฮะฮะฮะ ครับ ตอนนี้เนี่ยล่าสุดอนุกรมเป็น D610 แล้วถาที่บ้านใครอวดว่าเนี่ย
ถูกต้องครั้บ
D600 ล่าสุดนะไม่ถูกนะเพราะว่าตอนนี้มี
ใช่
D610 แล้ว
610 แล้ว
มาดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับอันนี้ผมถือให้ครับ
ก็พูดง่ายคือหลักๆหลักๆนะฮะหลักๆ
นะ
ทุกอย่างยังเหมือน D600 หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกแบบดีไซน์ทุกอย่าง
ครับ
แต่จะมีการปรับปรุงอยู่ 4 อย่างฮะ
ครับมีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกคือเรื่องเซ็นเซอร์ กลไก mechanic ต่างๆ ถูกยกจาก D600 ทิ้งไปแล้วเอามาใส่ใหม่
เอาออกไปเลย ฝุ่นไม่เข้าแล้วทีนี้
ไม่มีแล้วนี้การซีลต่างๆดีขึ้น
โอ้โห
แล้วก็เรื่องของ white balance มีการปรับปรุงแล้วครับผม
ครับ ก็อันเก่าเนี่ย white balance ยังมีปัญหาอยู่
ใช่แล้วก็มีการเพิ่มฟีเจอร์มา 2 อย่างก็คืออย่างแรกก็คือเรื่องของความเร็วชัตเตอร์
ครับ
ถ่ายภาพต่อเนื่อง
ครับ
แบบคือมันจะมีโหมดพิเศษเพิ่มขึ้นมา 1 โหมดนะคือ Quiet Continuous Shoot ก็คือเป็นภาพต่อเนื่องแบบว่า
ครับ อ๋อ ครับ
ชัตเตอร์เบาๆฮะแบบเสียงมัน
ชัตเตอร์ไม่ดังมาก
ใช่เวลาแอบถ่ายทำ
อ๋องั้นปกติเนี่ยจะได้ยินกันปัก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 ใช่ป่ะครับ
candid อะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช่ ปกติถ้าเป็นกล้อง full frame เนี่ยมันจะมีโหมด Quiet Shot อยู่แล้ว ก็คือแต่มันจะไม่สามารถถ่ายต่อเนื่องได้
ครับ อ๋อ
อันนี้ก็เพิ่มเข้ามา
เป็น Quiet ด้วยแล้วก็สามารถ Continuous ได้ด้วยนะครับ
continuous ได้ก็ 6 ก็ถ้าเกิดเป็น quiet continuous ก็จะถ่ายได้ 3 ภาพ
อ๋อ
3 เฟรมต่อวิอะฮะ
โอ้โห
แต่ถ้าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งฟีเจอร์อีกส่วนหนึ่งก็คือเพิ่มเรื่องความเร็วชัตเตอร์ถ่ายภาพต่อเนื่องปกติ
ครับ ครับ
เป็นจาก5 เฟรมต่อวิเป็น 6 เฟรมต่อวินาทีใช่เพิ่มขึ้นมา
ต่อวินาทีก็จะทำให้เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะฮะก็ถือว่า มีจุดหลักๆอยู่ 4-5 จุดตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะ
ใช่ที่มีการปรับเปลี่ยน
นอกนั้นแหละครับตัวถ้าเรามาดูภาพรวมๆกันก่อนตัว body มีอะไรบ้างที่มันปรับเปลี่ยนไปจาก
ภาพรวมอ่ะ ก็ เซ็นเซอร์ภายในนะฮะเป็นความละเอียด
ครับ
24 ล้าน 24.3 ล้านพิกเซล
ครับครับครับ
ครับผมก็
24 ล้านเลย
เป็นเซ็นเซอร์ FX format ก็คือ full frame อะฮะเท่ากับฟิล์ม
ครับ ครับ
35
ครับ
ความโดดเด่นของกล้อง Nikon ก็คือมีโหมด DX crop มาให้ด้วย DX ก็คือสำหรับเป็นเซ็นเซอร์ของกล้องรุ่น dslr รุ่นล่างๆอะฮะ ใช่ คือที่ตัวเนี้ยมันให้ DX crop มา
ฮะ
ก็เพราะว่าสำหรับเวลาเราถ่ายโหมดวิดีโออะฮะ
ฮะ
แล้วเราอยากได้สมมุติเราปกติเลนส์อะถ้าเกิดว่าเป็น
ครับ
ประกอบกับกล้องที่เป็นกล้อง DX ก็คือกล้องรุ่นล่างอ่ะมันจะถูกซูม
ครับ ครับ
เพราะว่าเซ็นเซอร์มันถูก
อืม
crop
ครับ
ใช่ไหมฮะ อย่างเช่น 24
ครับ
ระยะ 24 พอไปใส่กับเลนส์ DX อาจจะเป็นระยะประมาณ
อืม
40 20 อะไรอย่างนี้
อืมครับ
ตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องโหมดวิดีโอ เพราะว่าก็เหมือนกับเราใช้วิธีการซูมภาพ
ครับ อืม
อย่างนั้นเอง
ก็ทำให้ได้ภาพของขนาดภาพขึ้นมาตัวนั้นนะฮะ
ถูกต้องครับผม
อืม
แล้วก็อีกส่วนที่น่าสนใจก็คือมีเรื่องของ ISO ตัวนี้
ครับ
ก็มีการปรับปรุงจาก D600
เป็นยังไงฮะ
น้อยน้อยลงฮะ ISO ตอนนี้เริ่มต้นที่
อ๋อ
50 สูงสุด 25,600
ครับ โอ้โห ISO สมัยนี้เนี่ย
ใช่ แต่ระยะใช้จริงที่ผม
อา
test มามันก็อยู่ประมาณ 3,200 ถึง 6,400
ที่รับได้นะอา
ใช่ครับของตัวนี้เขาต้องไม่ลืมว่านี้มันเป็นระดับล่างสุดของ
นอกนั้นก็จะเริ่ม noise เยอะแล้ว อืม
full frame ครับผม
อืมครับ
ครับ
โอ้
แล้วก็ที่น่าสนใจอีกส่วนหนึ่งถ้าเกิด
ครับ
เรามาดูด้านนี้ครับ
อาอยู่ฝั่งโน้น
เราจะเห็นว่าเรื่องของโหมดวิดีโอ
โอ้โฮ
Nikon ก็มีการปรับปรุง ความจริง Nikon เขาค่อนข้างจะเป็นจุดบอดเขานิดนึง เรื่องวิดีโอฮะ
อา ครับ
จากเดิมที่มันค่อนข้างจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ตัวนี้ก็ปรับปรุงให้มันถ่ายได้เป็นมาตรฐานแล้วครับ
ครับ เพราะเดี๋ยวสมัยนี้คนใช้กล้องแบบนี้ถ่ายวิดีโอกันค่อนข้างเยอะนะฮะ
ใช่ ใช่ก็คือถ่าย 1080p
ครับ
ที่ 30 เฟรม แล้วก็ที่สำคัญมีตรงเนี้ยครับจะเป็นสังเกตว่ารูปหูฟังอันนี้
ครับ ตัวไหนเอ่ย อ๋อครับ
คือสามารถเสียบหูฟังเพื่อมอนิเตอร์เสียงได้
อืมแล้วก็ตรงนี้มีหูฟังกับไมค์ด้วยแล้วก็แงะออกมาตรงนี้แหละ
ใช่ ไมค์ก็สมมุติถ้าเกิดเอา wireless เสียบนี่
อืม 2รูเลย
ใช่ไหมฮะ wireless
ครับ
เสียบปุ๊บ
ครับ
ตรงนี้เราก็สามารถมอนิเตอร์เสียงได้เลย
ก็ฟัง ว่าเสียงรอบข้างเป็นยังไงตอนนี้อัดเป็นยังไง
ใช่ตรงนี้อาจจะเหนือกว่าคู่แข่งหน่อยเพราะคู่แข่งไม่มี
อ๋อครับ
ใช่ครับ
อันนี้มี HDMI ให้นะครับพอร์ตตรงนี้
ถูกต้อง อัน
ในข้างล่าง
นี้เป็นพื้นฐานทั่วไปครับก็จะมี
ครับอันนี้ก็เป็น USB
USB ก็
นะ
พูด HDMI USB พวกนี้ก็จะไปเชื่อมต่อกับพวก GPS
ครับตัวนี้น่าจะเป็นรีโมทใช่ไหมฮะ
แล้วก็ ใช่ครับรีโมทดิจิตอล
อา
ถูกต้องครับ ด้านหลังอ่ะด้านหลัง
ครับ
ก็ยังเป็นพื้นฐานทั่วๆไปของกล้อง
หน้าตาของ Nikon จะเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน่อย ถ้าเกิดคนเคยใช้พวก D700 เมื่อ 2-3 ปีก่อนนะฮะ
อา ครับ
ปุ่มมันจะถูกตัดให้น้อยลง เมื่อก่อนปุ่มอ่ะมันจะถึงถูกแยกออกมาให้กดง่ายขึ้น
อา
ตอนนี้มันจะถูกรวมเข้าไปอยู่ตรงนี้หน่อย
อืม อะฮะ
บางทีอาจจะต้องกดค้างเอาไว้เพื่อเป็นอีกคำสั่งหนึ่ง
ก็เห็นปุ่มหนึ่งยังมีหลายอา
ใช่ กดหนึ่งทีเป็นอีกคำสั่งหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ฮะจากสมัยก่อน
ครับอาจจะต้องอาศัยความเคยชินหน่อยเนาะ
ใช่ เพราะสมัยก่อนปุ่มพวกนี้มันจะถูกคลี่อยู่ตรงนี้หมดเลย
แยกออกมา <chuckles> คือจะมีปุ่มเต็มยึบยับไปหมดเลย
แต่แล้วคือทุกครั้งที่Nikonต้องการให้ D600 ของเขาเนี่ย D610 D600 เนี่ย
ครับ
จับกลุ่มคนระดับเพิ่งแบบเริ่มใช้กล้อง
อ
full frame ใหม่ๆอ่ะด้วยการที่เน้นเรื่องน้ำหนักให้มันเบา
ืม ครับครับ
ใช่น้ำหนักตัวนี้มันอยู่ประมาณแค่ 700 กว่ากรัมเอง 700ถึง 800 เอง
อืม อา
คือถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปจะรู้สึกว่ามันหนัก แต่สำหรับคนที่ใช้พวก
ครับ
full frame พวกมืออาชีพอยู่แล้วเนี่ย
เคยใช้แบบนี้อยู่แล้วอืม
จะรู้สึกว่ามันเบาที่สุดแล้ว
ตัวนี้เบามากนะค่อนข้างเบาเหมือนกันนะครับกระชับมือเลยล่ะ
ใช่ และอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือเรื่องของ
ครับ
SD card สามารถใส่แบบ dual slot ได้
โอ้โฮใช้ได้2การ์ดเลย
ใช่ก็สำหรับในการ backup ไฟล์ ตัวหนึ่งถ่ายเป็น primary ตัวเป็น secondary ก็ใช้นี่ถ่ายนี่แล้วก็
ครับ
backup ใส่นี่
อืม
หรือว่าอันนี้ถ่ายเป็น RAW
อันนี้หมดก็เปลี่ยนได้อา
ถ่ายเป็น RAW นี่เป็น JPEG
อ๋อ
เป็นการแบบป้องกันไฟล์ที่แบบเผื่อ
ครับ
SD card มันเสียตัวหนึ่งก็มีอีกตัวหนึ่ง
คือแล้วแต่เราจะประยุกต์ใช้งาน
ถูกต้องครับประยุกต์ใช้ได้หมด
นะ แต่ถ้านึกอะไรไม่ออกจริงๆก็ ถ่ายลงนี่อันนึงอีกอันนึงก็ถ่ายลงนี่เพิ่มภาพไปอีกแค่นั้นเอง
<laughs> ถูกต้องครับ
นะถ้าไม่คิดอะไรซับซ้อน
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเอาเป็น backup อย่างที่คุณกระเป๋าบอกนะก็น่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรทีเดียวสำหรับช่างภาพมืออาชีพนะครับเพราะจำเป็นต้องใช้
ครับ ถูกต้องครับ ครับผม
RAW file
ครับ
อ่ะ
ก็มาดู
อันนี้มี 2 อันนะเป็น
ครับ
Dual Slot
ใช่ก็สำหรับอันนี้เลนส์
ครับ เอเลนี่ไม่ได้ให้มาใช่ไหม
ก็ความจริงมันมี2ชุดเหมือนเดิมครับมีชุด kit กับชุด body อย่างเดียว
เป็นชุด kit เลนนี่ให้มาเท่าไหร่ครับระยะ
24-85
24-85
ใช่ F ก็อยู่เท่าไหร่นะ 3.5 ถึง 4.5
ครับระยะนี้โอเคไหมครับเพียงพอไหมอ่ะสำหรับ
ก็เพียงพอนะฮะก็พูดง่ายๆก็เท่ากับเหมือนที่แถมกับเลนส์ทั่วๆไป
ครับ
ครับก็ใช้ได้อยู่
ก็เป็นระยะที่เป็นระยะมาตรฐานทั่วไป
ถูกต้องครับแต่อันนี้มันจะเป็นเลนส์กันสั่น
ของ Nikon อ๋อมีระบบกันสั่นให้ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับมี คุณสมบัติพิเศษอะไรไหมครับเลนส์ตัวนี้
แต่ตัวนี้ก็ปกติแหละฮะไม่มีอะไรเป็นเลนส์ซูมปกติฮะ
เหมือนกับรุ่นที่ขายอยู่แล้ว ฮะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของข้างในกันบ้างดีกว่าซอฟต์แวร์
ครับ
การขับเคลื่อนหลักก็หน้าตามันก็ยังเป็นคงเป็นเหมือนเดิมอยู่
ครับเป็นธีมอย่างนี้แหละครับของ Nikon
ถูกต้องฮะตรงนี้เราก็สามารถกดเปิด Live View ได้
ครับ LV นี่คือ Live View
ใช่อันนี้ก็โหมดวิดีโอแต่โหมดวิดีโออันนี้จะค่อนข้างอาจจะ
ครับ มีเสียงด้วยเห็นไหม
อันนี้ก็คือที่ผมบอกมันมอนิเตอร์เสียงได้
<laughs> ดีครับเยี่ยมเลย
แต่คราวนี้มันจะมี มันเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นข้อผิดพลาดเล็กน้อย
ทำไมฮะ
ก็คือเรื่องของโหมดวิดีโอเนี่ยเมื่อเราถ่ายโหมดวิดีโอเสร็จเราจะไม่สามารถปรับ
ฮะ
f-stop ได้เห็นไหมฮะ
อ๋ออ้าวตัว
มันจะตาย
F stop ฟรีเลยตัวนี้คือปรับไม่ได้เลย
<laughs> จริงๆมันก็
นิ่งเลย
ถูกต้องฮะเราจะต้องปิดไอ้นี่ก่อนแล้วค่อยปรับ
อ๋อแล้วค่อยเปิดใหม่
แล้วค่อยมากดอีกทีหนึ่งใช่ไหมก็เป็น
อ๋อฮะก็ยังพอไปได้
F14 ครับ ใช่อันนี้ก็บอกให้เป็นทริคเป็นทริคสุด
นะครับ สำหรับวิดีโอรุ่นนี้นี่ถือว่าถ่ายแล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยถือว่าคุณภาพสูงเลย
ก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับแต่เรื่องจะมีปัญหาเรื่อง auto focus เล็กน้อยตรงที่มันอาจจะทำงานได้ไม่สู้คู่แข่งไม่ได้
อ๋อ ถ้าเทียบกับค่ายคู่แข่งเขาค่อนข้างไปไกลแล้วพอสมควรทีเดียว
พูดง่ายๆใช่ส่วนอื่นก็เหมือนเดิมครับมัน
ครับ
คือมันเป็นเรื่องความเป็นกล้องระดับเริ่มต้นนะของ full frame มันก็จะไม่ได้มี
ครับ ฮะ
option อะไรมาก
โอ้โหนี่ผมดูแล้วยังงงเลยนะระดับเริ่มต้น
ระดับเริ่มต้นก็มี retouch เมนูมาให้ใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วก็ในส่วนของนี่ก็ปรับไฟล์ RAW ได้นะ
อ๋อฮะ
RAW JPEG อะไรอย่างนี้ RAW ตัวนี้ก็เป็น
ครับ
14 บิต
โอ้โห
ครับ
ละเอียดนะครับปรับความละเอียดภาพได้เยอะมาก
ใช่ปรับความละเอียดได้หมด
white balance อ่ะ
ทุกอย่าง
Picture Control
ใช่ฮะเนี่ยก็ทั่วๆไปอย่างนี้ครับ
นะครับ ก็ฟังก์ชันทั่วไปเยอะมากเอาล่ะทีนี้เรามาดู
ฮะ
Mood and Tone ที่ได้จากภาพกันมากดีกว่า
ก็เดี๋ยวลอง
คือลักษณะทั่วๆไปรอบๆกล้องเนี่ยถ้าเป็นช่างภาพอยู่แล้วคงจะทราบว่าแต่ละปุ่มเอาไว้ทำอะไรนะฮะถึงแม้ว่ารุ่นนี้จะมีการลดทอนปุ่มลงมาแล้ว
ฮะ ถูกต้องฮะ ใช่
มากพอสมควรทีเดียวทีนี้เดี๋ยวให้คุณกระเป๋าพูดถึงเลยดีกว่าว่า ลักษณะ ของภาพเนี่ยที่ได้จากกล้องรุ่นนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นยังไงอารมณ์ความรู้สึกมันแตกต่างไหมจากรุ่นก่อนครับ
ได้ ก็ ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูภาพที่ผมได้ทดลองมา
นี่นะฮะคุณกระเป๋าถ่ายมาแล้วเนี่ยเราจะฉายให้ดูบนจอใหญ่จอหลักด้านนู้นนะครับ
ใช่ฮะ ครับผม ก็ด้วยความที่ผมอาจจะได้ทดลองกล้องตัวนี้ได้ยังไม่ได้เยอะมาก
ครับ ยังไม่นานนัก
ฮะ
มีโอกาสจับแค่แป๊บๆเดียวเองนะ
ใช่แต่สิ่งที่ได้ก็ถือว่า
ครับ
Nikon ก็ปรับปรุงไปพอสมควรครับ โดยเฉพาะเรื่อง White Balance นะอย่างภาพเนี่ยถ้าเกิดเป็น D600 คือตรงเนี้ยด้วยความที่ตรงเนี้ยมันเป็นสีเหลืองใช่ไหมฮะ
ครับใช่
คือหน้าลุงเขาก็จะสีเหลือง ถ้าเกิดเป็น D600 นี่ white balance มันจะยังไม่แม่นพอ
จะไม่ ฮะหน้าจะเหลืองไปด้วย
หน้า เหลืองไปด้วย ตัวนี้
แต่ตอนนี้หน้าเป็นสีเนื้อคนแล้วนะ
ใช่นี่คือการที่มันปรับเปลี่ยนไป
อืมฮะก็จะเห็นความแตกต่างออกมา
คือแทบ ใช่ อันนี้เป็นไฟล์อย่างไฟล์ RAW อันนี้คือไฟล์ที่ไม่ได้ผ่านการตกแต่งเห็นไหมครับหน้ามันก็จะปกติแล้ว
ครับ ครับ ฮะฮะฮะก็จะมองเห็นเป็นสีคนนี่แหละสีเนื้อ
เพราะนั้น ใช่คนที่เคยหงุดหงิดกับ D600
นะ
ถ้ายังไม่ได้ซื้อแล้วมาซื้อตัวนี้ก็
เออน่าเอาไปอัปเกรดเนาะถ้าซื้อ
โอเคแล้ว <laughs> ครับ
D600 แล้วเนี่ยเนาะ
ส่วนโทนต่างๆทุกนี้ก็ยัง
ครับ นี่น้องแมวมาอีกแล้วนะฮะ
ใช่ฮะ ก็ยังถือว่า
เออ
ให้มิติที่ดีอยู่
โอ้โห
ฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการถ่ายย้อนแสงใช่ไหมฮะ
ครับ
เราจะเห็นว่ามันยังเก็บรายละเอียดของภาพ ความชัดเจนอะไรก็โอเคครับ
อืม
นี่ฮะ อันนี้คือใช้กับเลนส์ kit นะฮะ อย่างอันเนี้ย อันนี้ ISO ค่อนข้างเยอะ
อันนี้เริ่มที่จะแสงน้อยแล้ว
ใช่ 6,400 ISO เนี่ย
อันนี้6,400เลยเหรอฮะ
ใช่ครับ ISO 6,400 แต่ก็เห็นว่า
มี noise เยอะไหมฮะอยากให้ขยายดูอ๋อ
เดี๋ยวผมให้ดู อันเนี้ย
ฮะฮะ
สอง อันนี้คือภาพดิบ
ฮะ
ไฟล์ดิบๆเลยที่ออกมาจากกล้องกับอันนี้ก็เห็นว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากแล้ว
ครับ ครับ อืมอืม
ใช่มันก็คือไปตามสมัยอัปเกรดไปตามสมัยนิยมอะครับ
อืมครับ
ตัวนี้ก็เป็นโทนขาวดำก็จะเห็นว่าความคมชัดมันก็
โอ้โห
ยังอยู่ได้โอเคอยู่
นะฮะเดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึง
ครับ ใช่ คือไฟล์มันก็ค่อนข้างใหญ่อะ
นะฮะ
24 ล้าน
<laughs>
ก็โหลดนานหน่อย
ครับ ครับ ก็นี่ก็ ถือว่าเราขยายให้ดูนะจริงๆความละเอียดเก็บความละเอียดแล้วก็เก็บรายละเอียดภาพได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
ถูกต้องฮะ ใช่แล้วก็อย่างภาพนี้
ฮะ
ภาพเนี้ยต้องบอกว่า มันเป็นอันภาพเนี้ยผมถ่ายผ่าน Live View
อ๋อคือไม่ได้ใช้ viewfinder ตัวนี้
ใช่ฮะ แล้วก็คือเหมือนอารมณ์แบบยกถ่ายเลย
ฮะ
ก็ถือว่ามันเรื่องของการ
อ่า
auto focus ทำได้เร็วขึ้น
candid เลยนะฮะอ่า
ใช่ ทำได้เร็วขึ้นมากฮะ แล้วก็การวัดแสงค่อนข้างแม่นยำ
ครับ
เพราะจริงไอ้ภาพเนี้ยคือถ่ายนี่คือแสงน้อยมากแล้ว
อืม อ๋อเป็นช่วงเย็นแล้วว่างั้น
ใช่ครับ การเก็บมิติอะไรก็ยังโอเคอยู่
อืม
ใช่ คือโทนกล้องมันก็ยังคงเหมือน ถ้าพูดง่ายก็เหมือนพวก D800
ครับ
ใช่ฮะ D800 หรือว่า DF ครั้งที่แล้วแต่
อ๋อ
DF ครั้งที่แล้วมัน
น่าจะเป็นเอกลักษณ์มากกว่านี้เนาะ
จะมีเอกลักษณ์มากกว่านี้
อ่าอ่าอันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐาน
แต่ด้วยความที่ ถูกต้องฮะ แล้วก็โทนแต่โทนนิคอนก็ยังจะมีอยู่ อย่างเช่นการกด contrast หรือว่าสีแดง สีเหลืองที่มันค่อนข้างจะชัดเจน
ก็เรียกได้ว่ายังมีเอกลักษณ์ของความเป็นนิคอนอยู่ครบสมบูรณ์ทีเดียวนะ
ถูกต้องครับครับ ใช่ครับ
ถามนิดนึงว่าถ้าเป็น D600 ควรจะอัปเกรดเป็น D610 ไหม
ก็ถ้าคนมี D600 อยู่แล้วนะฮะ
อืม
ความจริงมีทางออกฮะ
<laughs> ไปไงอ่ะไปเปลี่ยน
<laughs> ส่งเข้าศูนย์ ส่งเข้าศูนย์เสร็จทุกอย่างจะออกมาโอเค
เขาแก้ให้เลยใช่ไหมเขาแก้ที่ฮาร์ดแวร์หรือว่าแก้ที่ซอฟต์แวร์
ใช่ ฮาร์ดแวร์เลยครับ
แก้ตัวฮาร์ดแวร์ให้เลยเราต้องเสียเงินไหมอ่ะ
<laughs> ใช่คือเปลี่ยน mechanic เปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลย
เออเราต้องเสียเงินไหมอ่ะ
ก็ ถ้าเกิดเจอแรกๆคงไม่เสีย
เออ
<laughs> เจอเลยฮะ
เอาลองปรึกษาศูนย์นิคอนดูดีกว่านะ
ใช่ แล้วก็เอาพูดงี้ถ้าเกิดเรามี D600 อยู่แล้ว
อืม
ถามว่าคุ้มค่าไหมที่จะเปลี่ยนเป็น D610 ถ้าคุณมี
อ่า
D600 แล้วไม่มีปัญหาอะไร หรือว่ามีปัญหาแล้วแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
ก็ใช้ไปเถอะ
ก็ใช้ไปเถอะฮะ มันเหมือนกัน
รู้สึกว่าถ้าเกิดใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีปัญหากับ white balance ไม่มีปัญหากับชัตเตอร์อะไรเลยก็ใช้ไปเถอะใช่ไหม
ใช่ก็ใช้ไปเถอะเพราะจริงอะทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลย
อื
แค่ D610 เนี่ย
ม ครับ
ก็เหมือนก็คือแก้ตัวฮะเอามา
อ่า
จับตลาดใหม่
เอาล่ะ full frame นะครับระดับเริ่มต้น
ถูกต้องครับ
หลายคนก็อยากจะเอื้อมมาใช้
ครับ
ผมทำไมถึงใช้คำว่าเอื้อม <laughs> ก็ต้องดูราคาสิเพราะว่า
ถูกต้อง
เฉพาะตัว body เนี่ยฮะเฉพาะตัวนี้ไม่รวมเลนส์นะขายอยู่เท่าไหร่ครับ
อืม ครับ
Nikon
59,900
59,900 บาทครับ
ครับ
สำหรับ D610 บวกเลนส์ไปอีกเป็นชุด kit นะเลนส์ 24-85 นะครับ
อ่า VR ด้วย
f 3.5 ถึง 4.5 เป็นอะไรนะ
เลนส์กันสั่น VR ฮะ
เป็นเลนส์กันสั่นใน VR ตัวนี้ด้วยนะฮะ
ครับผม
เท่าไหร่ครับ
เป็น 75,900
75,900ต้องคิดหนักแล้วล่ะต้องคิดหนักแล้วล่ะเพราะว่า
นิดนึงครับ
เนื่องด้วยมีตระกูลซีรีส์อื่นที่อาจจะต้องเป็น
ถูกต้อง
มองด้วย
ใช่
ของค่ายเดียวกันเองด้วย
แล้วก็คู่แข่ง
แล้วก็ค่ายคู่แข่งด้วยมีอะไรบ้างที่ต้องดูในช่วงระดับราคานี้
คู่ ก็มีตัวนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
ไอ้แล้วก็มีถ้าเป็นคู่ค่ายคู่แข่งก็จะเป็น 6D Canon 6D
อ๋อ น่าสนนะตัวนั้นอ่ะ
อันนั้นคือราคามันก็อยู่ในพื้นฐานที่
อ่าอ่า อ่าอ่า
ชนกันได้ครับ
พอจะแบบว่าสูสีกันหน่อย
หรือว่าเอ๊ะถ้าเกิดคุณมีตังค์สักสมมติคุณอยากได้ชุดคิดด้วย 70,000เงี้ย
ครับ ครับ ฮะ
คุณลองกัดฟันเพิ่มไปซื้อ D800 ไหม
อ๋ออันนั้นก็จะประมาณเท่าไหร่ฮะ
อันนั้นก็ขึ้นไป 80,000
80,000 กว่า
<laughs> ก็ต้องลองคิดดูแล้วแต่การใช้งานนะเพราะว่า D800 อ่ะ
เออ
D800 เองมันด้วยความที่ว่า ความละเอียดภาพมันเยอะ
ครับ
มันเหมาะกับการถ่ายงาน interior
ครับ
งานพวกสถาปัตยกรรมเพราะว่านั้นมันเซ็นเซอร์สุด36
อืม
ล้าน
ครับ เราอาจจะยังไม่จำเป็นขนาดนั้นหรือว่าเราจะถือไปเป็น
ถูกต้องก็ลงมาแค่นี้ก็ได้
candid นะฮะน้ำหนักเนี่ย พอดีพอเหมาะพอเจาะไม่หนักมากเกินไปถือมือเดียวได้เนี่ย
ใช่ ถูก
ก็ลองคิดพิจารณาดู
ครับผมได้
นะโอ้โหไล่เรียงมามากมายทีเดียวจริงๆมีคุณสมบัติอีกเยอะที่เราไม่ได้พูดถึงกันตรงนี้
ค่อน ข้างจะฮะ
จะต้องไปลองเอาเองแล้วก็ต้องไปสัมผัสเอาเองว่า
ใช่ครับ
มันเหมาะกับท่านผู้ชมแค่ไหนนะครับทั้งการลองจับลองถ่ายดูรวมถึงดูอารมณ์ที่อย่างที่คุณกระเป๋ายกภาพมาให้เป็นดูตัวอย่างด้วยนะครับขอบคุณคุณกระเป๋ามากสำหรับข้อมูลที่ให้ในวันนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมพอสมควรทีเดียวขอบคุณครับ
ครับ ที่ได้ออกมา ครับ ครับผม ครับครับ
มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับเช่นเคยครับวันนี้รายการของเรามีของมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วเป็นกระเป๋าจาก DTAC ครับกระเป๋าอเนกประสงค์นี้สามารถใส่สิ่งของแล้วก็สะพายไปได้ทุกๆที่เลยนะครับกติกาเหมือนเดิมครับเพียงแค่กดไลค์ที่รูปของผมที่ถ่ายคู่กับกระเป๋าใบนี้เราจะสุ่มเลือกรายชื่อผู้โชคดีมาเพียง1ท่านเท่านั้นอยากได้อยากเท่นะครับกดไลค์กันมาและอย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วผมแจ็ครณชาติและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ